สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะเช้าจีน VIP เช้าบ่ายวันที่ 11 มิถุนายน 2566 นะคะทุกคนก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะมาดูวันที่ 10 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะวันที่ 10 จะให้เด่นรอบเช้า 1 และ 0 เด่นรอบบ่าย 8 และ 7 นะคะทุกคนรอบเช้าบนมา 330 ล่าง 55 นะคะพี่น้องเด่นมา 0 เข้าคู่ 0330 นะคะพี่น้องคะรอบบ่ายใจให้ 8 และ 7 บนมา 749 ล่าง 97 นะคะพี่น้องเด่นมา 7 นะคะเข้าคู่ 7997 ค่ะพี่น้องคะมาตัวเดียวกันกับนิวีนะคะนิวีมา 79 นะคะพี่น้องค่ะจีนวีมา 97 พี่น้องแสดงว่า 7 นี่มาดีนะคะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันวันนี้เข้า 7 ตัวเดียวนะคะทุกคน 2 ไม่มานะคะพี่น้องเด้อมา 7 ค่ะพี่น้อง 97 นะคะสำหรับจีนวีนะคะเรามาลุ้นต่อวันที่ 11 เลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะวันที่ 11 นะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ 5 ค่ะพี่น้อง 55 56 53 50 51 54 ค่ะ 4 นะคะ 46 41 43 40 48 49 นะคะเด่นรอบบ่ายค่ะพี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะวันนี้ 5 เบิ้ลนะคะพี่น้องจะเข้าเลขเบิ้ลหรือเปล่าเนาะนะคะ 6 นะคะ 65 64 6 61 66 67 69 ค่ะพี่น้องค่ะ 5 นะคะ 55 54 57 59 51 50จ้า มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 5 4 6 5นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่น้องใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะเหลือรอบละ4คู่นะคะทุกคน จับคู่เด่นประจำวันก่อนค่ะ5 4 6 5ค่ะพี่น้องจับคู่ตัวเด่นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ5 4 5 5 5 6 5 4นะคะ4ก็4 6เนาะพี่น้องเนาะ6ด้านล่างนะคะ6 5 6 4นะคะ5ก็55แล้วก็54เด้อพี่น้องเด้อมาดู เลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะคะอยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือ11เด้อพี่น้องเด้อมาจับคู่นะคะทุกคน คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ51 56นะคะพี่น้องติดคู่ตัวเด่น56นะคะ4ค่ะ41 46ติดคู่ตัวเด่น46พี่น้อง6นะคะ61 66นะคะพี่น้องค่ะ5ค่ะพี่น้อง51 56นะคะ51 56 65เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้นะคะทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆวันหมานเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ